วันนี้นะคะ Suzuki Marine สุพรรณนะคะ ก็จะทำการส่งเครื่องนะคะ DF สามสิบ เอ แอล นั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนส่งเครื่องนะคะ เราต้องมีการทำตัว PDI นะคะ ซึ่ง PDI ก็คืออะไรคะ คือ Pre-Delivery Inspection นะคะ ก่อนส่งเครื่องเหมือนกับเราว่าเราต้องทดสอบเครื่องก่อนว่าเครื่องโอเคสมบูรณ์ให้กับคุณลูกค้า ทุกครั้งที่เรามีการส่งเครื่องนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า PDI ของเราเป็นยังไงนะคะแก
ค่ะ เริ่มแรกก่อน PDI นะคะ เราก็ใส่น้ำมันเครื่องยนต์เรือนะคะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ ต่อจากนั้นเราก็เตรียมน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ลงในถังให้เรียบร้อยนะคะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงโดยเฉพาะของเครื่องยนต์เรือซูซูกินั่นเองค่ะ ต่อจากนั้นเราก็บีบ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 ให้สุดแรงเกิดไปเลยค่ะ บีบให้น้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นไปอยู่ที่กองน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ คุณลูกค้าสังเกตดีๆนะคะ ต่อจากนั้นเราก็สตาร์ทกันเลยค่ะ บอกเลยว่าเสียงนิ่มมากเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เป็น DF สามสิบ เอ แอล ที่เสียงนิ่มมากมายเลยค่ะ เมื่อเราสตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ ให้สังเกตดีๆนะคะว่าสตาร์ทติดแล้วมีน้ำไหลออกจากเครื่องไหมนั่นเองนะคะพอสตาร์ทครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นการเข้าเกียร์เดินหน้าอีก ห้า นาทีค่ะ นี่เป็นการเข้าเกียร์เดินหน้าแล้วนะคะ คุณลูกค้า สังเกตจากเสียงน้ำดีๆนะคะ เอ๊ะ สังเกตหรือฟัง ฟังจากเสียงน้ำนะคะ และดูภาพด้วยนะคะ คุณลูกค้า กลายเป็นน้ำวนไปเลยค่ะ ตากล้องขาเปียกกันเลยทีเดียวค่ะต่อไปจะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง หรือเข้าเกียร์เดินหลัง แล้วแต่คุณลูกค้าจะเรียกเลยนะคะ ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างอยู่นะคะ เอ้า เข้าเกียร์ถอยหลังแล้ว เอาตากล้องเร็วค่ะ ตากล้องเร็วค่ะ ให้คุณลูกค้าสังเกตจากน้ำที่ไหลวนย้อนไปข้างหลังดีๆนะคะ นี่คือการเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ
มีเกียร์ถอยหลังป่ะพี่บอย
พอเรา PDI เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เป็นการเสร็จสมบูรณ์เตรียมส่งให้กับคุณลูกค้าเลยจ้า
ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับการ test เครื่องตัว ดี เอฟ สามสิบ เอ แอล นะคะ PDI ของเราเป็นไงบ้างคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมส่งคุณลูกค้าแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูการจะส่งกันเลยนะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมเครื่อง ดี เอฟ สามสิบ เอ แอล นะคะจะส่งคุณลูกค้าค่ะ ถ้ายังไงคุณลูกค้าสนใจเครื่องยนต์เรือ Suzuki นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ตั้งแต่ขนาดแรง สองจุดห้า แรงนะคะ ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ สามร้อยยี่สิบห้า แรงนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย